สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ผมหมอณัฐวัฒน์ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็ชี้โชคกันหน่อยนะครับ <coughs> ก็วันที่ สิบหก นี้ก็จะตรงกับ วันพุธนะครับ ดาวพุธชาวราศีสิงห์ก็หมายถึงด้านการเงินด้วยนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของตัวชะตาหนึ่งหลักนะครับ มาดูตำแหน่งว่าอะไรที่ค่อนข้างดีหรือเรียกว่ายังไม่ค่อยสู้ดีนะครับ ก็สังเกตก่อนว่าทั้งดาวอาทิตย์นะครับตำแหน่งของตัวชะตานะครับเพิ่งย้ายเข้ามานะฮะแล้วไปสู่ราศีธนูนะครับ การริเริ่มอะไรยังไงนะสัมพันธ์กับภพในด้าน การลงทุนสักอย่างหนึ่งนะครับ ระยะสั้นๆ หรือเกี่ยวเรื่องของบุตรนะครับ ในความหมายของคนดาว อาทิตย์และก็เจอทั้งดาว จันทร์และก็ดาวพุธ การเงินด้วยนะครับ ชาวราศีสิงห์ กฎเกณฑ์ง่ายๆนะฮะถ้ามีดาวอะไรอยู่ในการเงินก็ยังมีค่อนข้างโอกาสการมีโชค หรือดาวราภะที่อยู่ตำแหน่งที่ดี อันนี้ก็น่าจะจับประเด็นได้เหมือนกันนะครับ สังเกตว่าจะไปอยู่ในภพของปุตตะหมายถึงการริเริ่ม หรือบางท่านกำลังศึกษาหรือกำลังสนใจอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วมีดาวเกตมาสัมพันธ์ด้วย ก็จะเป็นในเรื่องของ สนใจศาสนา หรือมีเกณฑ์จะทำบุญอะไรสักอย่างด้วยเป็นต้นเหมือนกันนะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับ มาดูว่าตำแหน่งที่ เวลาที่ออกนะครับ ก็ไปตรงกับ อยู่ราศีพฤษภนะครับ ก็มีดาวราหู หนึ่งตำแหน่งนั้นนะครับ แล้วก็ วันนั้นตรงกับวันพุธเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ วันพุธก็ดาวพุธเขาจะไปเจอทั้งหนึ่ง สอง เก้านะฮะ และที่ที่แบบน่าจับตามองคือว่า วันนั้นวันพุธและดาวทุกดวงนี้จะอยู่ใกล้กันไม่ได้แบบไกลกันมากเลยนะครับแม่ ถ้าเรามาเททางนี้ก็จะไปทางนี้เยอะมากนะฮะดวงดาวทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดวงเลยนะฮะ แม่นั้นในเจ็ดดวงนี้ ก็ต้องมีแหละครับ <laughs> นะว่าจะต้องมีในชุดใดชุดหนึ่งนะครับนั้นชุดแรกที่คุณจะไปเสี่ยงนะครับพูดง่ายๆก็คือ ชุดหนึ่ง สอง เก้าอย่างก็ได้นะฮะจะไปอยู่ใกล้ๆกันแล้วล่ะแล้วก็มีเป็นดาวพุธวันนั้นอันหนึ่งจุดนี้นะครับ แล้วอีกดาวหนึ่งนะฮะที่กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือห้าเจ็ดแต่ว่ายังเป็นภพอริของตัวชาวตาด้วยนะครับแม่ชุดนี้ก็เรียกว่า อาจจะเรียกว่า ใกล้เคียงแบบว่าไม่ตรงตัวก็ได้ห้าเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่สัมพันธ์จริงๆเร็วจะไปมีดาวราหูนะฮะเป็นดาวภพทางการงานก็จะมาโยก สองดวงดาวนี้นั้นก็คุณจะไปที่ทางแบบไปแปดเจ็ดแปดห้าก็ได้นะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมแล้วก็ สังเกตนะครับว่าภพบุตะหรือรายได้หรือด้านหรือด้านเด็กๆนั้นโชคเนี่ยแหมคุณจะซื้อกับเด็กก็ได้นะ นะฮะแล้วคุณไปสถานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับดาวเกตในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับวัดวาอารามแล้วก็หมายถึงเสี่ยงโชคกับเด็กๆหรือคนขายที่อายุน้อยหรือเป็นอายุน้อยเด็กกว่าเราหรือให้เด็ก เลือกให้เลยก็ได้นะครับจะขึ้นอยู่กับทางนี้นะครับชาวราศีสิงห์นะครับผม นั้นชุดของชาวราศีสิงห์ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะฮะก็จะเน้นไปทางดวงดาวกระจุกกันมากเลย นะครับ สังเกตนะครับว่าดาวที่ใกล้กันมากนะครับ ดาวที่ใกล้กันคือ ห้าเจ็ดนะครับผม ดาวอาทิตย์ นะครับดาวเกตถึงกันไหมยังไม่ถึงมากนะครับแต่ยังไงก็อยู่ในภพราศีของเขาอันนี้ก็คือยังไม่ไม่ควรจะทิ้งเลยฮะ ชุดนี้ของเขานะฮะ สามารถเชื่อมโยงกันได้ไหมล่ะครับระหว่างดาวจันทร์เนี่ย ดาวจันทร์ใช่ไหมฮะ ดาวจันทร์นี้จะเรียกว่าเกือบ ราศีสิงห์นะฮะราศีธนูธาตุไฟก็ยังไม่ถึงนะ ยังไม่สนิทมากก็จะคือเรียกว่า ล่นลงมาล่นลงมานะล่นลงมานี่คือหมายถึง อาทิตย์อยู่นี่นะต้นต้นเขาอยู่นะ ต้นต้นเขาอยู่เนี่ยอันนี้จันทร์เขาอยู่ปลายปลายนะปลายปลายนะครับ ดาวเกตนะฮะดาวเกตเขาอยู่ตำแหน่งนี้ไล่กันเนี่ยก็ไล่กันมาเหมือนกันนะ ไล่กันมานะฮะตรงนี้อันนี้ก็น่าจับตามองถ้าเราแบบเอามาองศามาใกล้กันนั่นแหละครับผม แล้วองศาที่ใกล้กันเนี่ยก็เกิดเหลื่อมระหว่างตรงนี้นะฮะเหลื่อมตรงนี้ด้วย ถ้าถ้าตามดวงดาวที่คุณกำลังเสี่ยงสมมติว่า วันนั้นวันพุธดาวที่อยู่ใกล้เคียงกัน ก็จะติ่งออกมาก็จะเป็นหกหนึ่งก็ได้เห็นไหมฮะ หกหนึ่งนี่ไปแล้วนะ แต่อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะแต่ยังไงแฟนรายการคงไม่ซื้อหรอกครับว่า หกสี่แล้วก็ไปสี่เก้าใช่ไหมล่ะครับอันนี้นะครับแต่ยังไงก็จะอยู่ชุดนี้แหละนะจับดีๆนะฮะเพราะว่าดาววันนั้นไปอยู่ใกล้กันหมดเลยนะครับชาวราศีสิงห์นะครับผม เช่นเคยนะครับ การวิเคราะห์ดวงดาวก็เป็นเรื่องของการแนวทางนะครับขึ้นอยู่กับ ดวงในการมีโชคด้วยเช่นกันนะครับและก็ตรงกับใจหรือเปล่าในการวิเคราะห์นะครับนะขอให้ท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะครับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ